สวัสดีวันนี้พบกับช่อง Cavity Street อย่างเช่นเคยนะครับ พบกับเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟ Bangkapi city นะฮะ roleplay วันนี้ช่างจะไปทำงานอะไรต่อไปเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยไป
ทำไมมันปิดได้แค่เนี้ย
บ่ฮู้
มันลงไม่สุด
ไม่ เนี่ยไม่ได้ตึงเขาได้รถสองคันเลยว่ะ
เรียบร้อยครับ
โทษครับโทษครับ
โอ้ย
ฮัลโหลครับรถเป็นไรฮะ
ซ่อมรถหน่อยครับ
ซ่อมรถหน่อยฮะโอเคครับผมแป๊บนะ
พี่ซ่อมเลย แบบอะไรพี่ซ่อมดิ
จะดันรถไปไหนล่ะ
อ่า
ดันดันไปข้างนอกพี่
เท่าไหร่ครับ ช่างครับเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมยัดบิลให้ฮะ
ได้ครับ เออถ้าแต่งรถนี่ต้องเข้าไปแต่งในหรือเปล่าครับ
อ่า
อ่าครับผมถ้าจะแต่งรถก็เข้าไปแต่งข้างในครับแต่ต้องเสียค่าเข้าประตู1,000ครับ
ครับผม
แต่งไม่เอ่ย
อ่า เดี๋ยวขอเข้าไปก็ได้ครับ
ชนเอาชนเอาชน
อ่าครับผม
ขอโทษครับ
หรือทำดี เสียเสียเลือดเราเลย
เลข ID 189นะฮะ
ช่างเข้ามาดูหน่อย
โอนครับ
ครับผม
นะครับผมเปิดเองได้ครับ เออ
โอนแล้วครับชื่อโทนับครับ
อะไรนะฮะโอเคครับผม
เอ้ย อะไรอะคนอื่นเขาเข้าได้อะ
ช่างทำไมซ่อมแล้วประตูมันยังนี่เลยอ่ะ
อ้าวแป๊บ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 เป็นไรวะเนี่ย โอเคแป๊บนะ
ซ่อมได้ไหมคะ1,000
ยังไม่ได้ซ่อมเลยเอ้ยยังไม่ได้แต่งเลยไม่มีตังค์
เอามาเอามาบอกหัวหน้าช่างแน่
โอเคครับเรียบร้อยครับ
อันนี้คือเอารถเข้าไปในเลยใช่ไหมครับ
โอเคครับผม บินเข้าแล้วนะฮะขอบคุณครับ โอ้ maintenance 10เลยเหรอ อย่างเยอะ ไอ้เหี้ย maintenance ซ่อมบำรุงนี่หว่าอะไรวันนี้เป็นอะไรวันนี้ ฮัลโหลครับไปไหนครับ
ผมอยากไปแต่งรถน่ะ
แต่งรถเสีย1,000นะค่าเปิดประตูครับ
1,000ครับ
1,000เหรอ
ครับผม
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ให้ไอ อะไรนะ ให้เอเลี่ยนเลยฮะเอเลี่ยน
ไอ้ที่ใครอ่ะ
เอเลี่ยนเนี่ยครับ
เอเลี่ยนเหรอ
เอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนเลย
ครับ
จ่ายเป็นอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ID 6 ครับ
ฮะ
ไปแล้วนะครับ
ไม่หยอกเล่นหยอกเล่นเอาเงินให้ใคร
ให้ผมก็ได้
ID 6ครับ
ให้เหรอ
ID 6
ไอดี6เนาะ ผมใจดีเอาไป
โอ้ให้ผมมั่งก็ได้นะครับโอ้โหตายแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ได้อย่างเยอะ
แล้วพี่เดียครับ
189ขอพันเดียวพอ โอเคขอบคุณครับ
เราแบ่งกันเราแบ่งกันครับ
ขอบคุณครับจุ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 
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเผื่อเขาแต่งเสร็จแล้ว
ครับผม
ช่างโคตรเยอะเลยช่างมี10 คนอะ
ช่างครับช่างช่างช่าง
ว่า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 
ช่างครับฮัลโหล
ว่า
ช่างครับช่างช่าง
ว่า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 
มีเงินให้ผมสักหมื่นไหมครับผมโอนให้
ตายแล้ว ช่างก็จนเหมือนกันเนี่ย
ผมลืมกด
ช่างจะ
เดี๋ยวโอนให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเลขอะไรอ่ะ
236ครับ
แป๊บนะ
ครับเดี๋ยวให้นะครับแป๊บนึงครับ ช่างล้อมันอยู่ตรงไหนครับ
อะไรนะ
ช่างรู้ไหมครับล้อมันอยู่ตรงไหน
ล้อ
มีเคสมารับได้
เสียงกระตุกจัง
นะครับ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเม็ด
ขึ้นอ่ะ
ครับ เสียงกระตุกอะเด
มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนเคสเสีย
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินอยู่แต่มันกระตุกแต่มันกระตุกอ้าว
เคสไม่ขึ้นเหรอครับคุณเสีย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตมเข้าใหม่ครับ
โอเค
อีกเคสหนึ่งนะครับ รับด้วยนะครับ 0957อ่ะ ที่ยังไม่รับอ่ะ ฝากรับด้วยนะครับ
หัวหน้าช่างครับ
ครับผม
ผมยังไม่ได้ยศแอดครับ เอ้ยไม่ใช่ยศช่าง โทษครับโทษ
ดู แม็กอเล็กแมนนะโอเคเลขอะไรครับ
เลข253ครับ
มันไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นเหรอ
253999เนี่ยครับ
ครับผม
เปลี่ยนชื่อ stream ให้อันนั้นตรงตามเซิร์ฟก็ดีนะจะได้เช็คง่าย
ได้ครับ
โอเคผมให้นะครับเหลือแต่วอไปหัวหน้าช่างด้วยนะผมเหมือนผมให้หัว ผมเหมือนเรดิโอผมเคยให้ช่างไปแล้วนะครับให้หัวหน้าช่างไปแล้ว
โอเคครับ
ผมไม่เห็นเคสเหมือนกันก็คือผมต้องตมใช่ไหม อ้าว
ว
หัวหน้าหาย
อ๋อกำลังพูด
ผมไม่เห็นเคสคือผมต้องตมใช่ไหมครับ ฮัลโหล มีใครได้ยินลุงมั่งเอ่ย
พี่ครับเข้าเวรตรงไหนครับ
ครับ
ผมไม่เห็นเคสอ่ะผมต้องตมป่ะ
ผมก็ไม่เห็นเคสเหมือนกันนะเคสเอาอาจจะอยู่ช่างก็ได้
ใช่ครับ
อะไรนะ
ผมไม่เห็นอ่ะเคสเขาอาจจะอยู่แถวแถวอู่ก็ได้ครับ มันเลยไม่ขึ้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเคสผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ
อ่า
รอครับเรียบปะ ครับรอครับเรียบปะ
กันเองหน่อยนะ <laughs> ผมสอบไปลิสอยู่
ช่างเลขอะไรนะครับ
ครับ
189ครับ
พี่ครับทำไมประตูมันไม่ปิดอะครับ
เอาให้
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปต่อนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อเชิญ รอรับชมและรับฟัง บ๊ายบาย สวัสดีครับ